สวัสดีครับ ผมbomyanapatนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ของที่อยู่บนข้อมือแล้วก็บนมือของบอมครับ จะเป็น Apple Watch Ultra 2 กับ Ultrahuman Ring Air จะเป็น tracker ในรูปแบบของแหวนที่บอมเพิ่งได้ลองใช้ ซึ่งมันเจ๋งมากๆ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟัง มาเริ่มกันที่ Apple Watch Ultra 2 กันก่อนนะครับ หน้าปัดที่บอมชอบใช้เลยเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ ชื่อว่า Modular Ultra ที่ผมชอบเนี่ยก็คือมันใส่ complications ไว้ได้แบบจุใจมากๆนะครับ คือในหน้าปัดเดียวเราสามารถเห็นข้อมูลได้แบบครบเลยอะตั้งแต่ตัวเวลาที่เราเห็นไปแบบตัวเลข เห็นทั้งชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที แล้วก็มี complications อีก 7 อย่างที่เราเลือกตั้งได้นะครับ ที่ผมได้ใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือจะมีเป็นตัว UV index นะครับที่ดูว่าวันนี้เราต้องโบกกันแดดหนาแค่ไหน หรือว่าต้องพกร่มกันแดดไหม แล้วก็จะมีเป็นตัวที่บอกเวลาพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อันนี้มันสำคัญสำหรับบอมเพราะมันเป็นตัวบอกว่าบอมสามารถถ่ายงานด้วยแสงธรรมชาติเนี่ยได้ถึงกี่โมงนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เอาไว้ตั้ง waypoint นะครับ จะเป็นการปักหมุดสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้ เพื่อให้เราสามารถ navigate กลับมาที่นี่ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราจอดรถทิ้งไว้ปักหมุด แล้วก็จะได้กลับมาหารถได้นะครับ ส่วนสาย watch band ที่ผมใช้กับ Apple Watch Ultra 2 เนี่ยที่ผมชอบเลยตอนนี้ก็คือจะแบบนี้นะครับ จะเป็น Blue Alpine Loop มันเป็นสาย Apple Watch ที่ใส่แล้วสบายกว่าที่ผมคิดไว้มากอะแล้วด้วยความที่mechanic การใส่มันเป็นการเกี่ยวตะขอไว้แบบนี้เลยเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าใส่แล้วแน่นหนามากอะแล้วตัวตะขอเนี่ยมันก็ยังมาทำให้หน้าตาโดยรวมของ Apple Watch มันดูมีอะไรมากกว่าเมื่อเทียบกับสายธรรมดาธรรมดาอื่นๆนะครับ สาย Apple Watch อันอื่นๆที่อยู่ในหมวดออกกำลังกาย หมวดใส่สบายเนี่ยก็คือจะมีเป็น Nike Sport Band Nike Sport Loop หรือว่าเป็นตัว Trail Loop นะครับ คือจริงๆมันก็มีข้อดีที่บอมชอบของทุกอันเลยนะครับ ก็คือจะใส่สลับกันไปสลับกันมาตามอารมณ์นะ ส่วนสายอีกประเภทหนึ่งที่บอมใส่เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยก็คือจะเป็น Apple Milanese Loop นะครับ เป็นสีกราไฟต์ตัวนี้ทำให้ Apple Watch ของเราดู formal ขึ้น แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่บอมเพิ่งได้ลองใช้ที่แบรนด์ Pitaka ส่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะ มันจะเป็นอีก look หนึ่งเหมือนกัน แล้วข้อดีของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักมันเบามากๆนะครับ เบากว่าหน้าตาของมันอะคือมองก่อนใส่เนี่ยคิดว่ามันจะหนักกว่านี้แน่ๆ แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกว่าเบา ตัวล็อกเนี่ยเป็นแบบเกี่ยวแล้วก็ติดแม่เหล็กอย่างนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายดี การใช้งานหลักๆของ Apple Watch Ultra 2 ของบอมเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 อย่างใหญ่ๆด้วยกันครับ ก็คือจะเป็นเรื่อง fitness กับเรื่อง productivity ในเรื่อง fitness เนี่ยก่อนออกกำลังกายทุกครั้งบอมก็คือจะกดเป็น workout ไว้นะครับ เพื่อให้ track heart rate เพื่อให้ track zone แล้วก็เพื่อให้ track calorie ที่ burn ไป การออกกำลังกายหลักๆของบอมเนี่ยก็คือจะเป็นการยกเวทนะครับ แล้วความสำคัญของ Data พวกนี้เนี่ยอย่างเช่นโซน heart rate มันจะบอกว่าเราควร rest ถึงแค่ไหนนะครับ ใน workout view ของเราเนี่ยมันดูได้เลยว่า heart rate ของเราอยู่ในโซนไหน และมันกำลังจะลงไปอีกโซนหนึ่งหรือว่ากำลังจะขึ้นไปอีกโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมสังเกตตัวเองเนี่ยไอตัว fitness ring ที่มันโชว์ตลอดบน Apple Watch ของเราเนี่ยมันมาผลักดันให้เราขยับร่างกายมากขึ้นนะครับ รวมไปถึง goal แล้วก็การเตือน notification ให้เรายืนบ่อยๆ ด้วย ส่วนเรื่อง productivity เนี่ยไอเดียของมันก็คือมันจะมาเป็นตัวคั่นระหว่างเรากับโทรศัพท์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น notification หรือว่าสายโทรเข้า ถ้าเราสามารถรับหรือว่าดู notification จาก Apple Watch ได้เลยเนี่ย โอกาสที่เราจะเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์เราที่มันมี distraction มากกว่าเนี่ยมันก็คือจะน้อยลงนะครับ มันจะเป็นการลดการเสียเวลาบนโทรศัพท์ของเราให้น้อยลง ส่วนการใช้งานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งบน Apple Watch Ultra 2 ของบอมเนี่ยก็คือตัว Action Button นะครับ ที่ผมเซตไว้เนี่ยมันจะเป็น shortcut ที่ผมตั้งชื่อมันไว้ว่า Master Timer นะครับ ในสถานการณ์ปกติเนี่ยเวลากดปุ่ม Action มันจะเป็นการตั้ง timer 15 นาทีนะครับ หรือก็คือเวลาที่บอมต้องรอหลังจากฉีดยาก่อนกินอาหารของบอมนะครับ การใช้งานนี้มันสะดวกมากสำหรับบอมแล้วก็ได้ใช้บ่อยด้วยนะครับ แต่พอสมมติเรากด start workout ให้มันอยู่ใน fitness mode แล้วเนี่ยคำสั่งของตัวปุ่ม action มันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะกลายเป็น timer 1 นาทีแทน ซึ่งมันเป็น timer ที่ผมได้ใช้บ่อยอีกเหมือนกันเวลาที่ออกกำลังกายนะครับ ก็คือจะเป็นเวลา rest time ระหว่างเซตของบอม ถ้าใครอยากตั้ง shortcut ตามเนี่ยก็ดูตามหน้านี้แล้วก็เอาไปเซตได้เลยนะครับ แล้วก็อยากมาพูดถึงฟีเจอร์ double tap ด้วยนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจาก Apple Watch Ultra มาเป็น Apple Watch Ultra 2 คือพอเราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยถามว่าได้ใช้ไหมก็ได้ใช้ครับ แต่บอมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ถ้าให้บอมอธิบายว่าในชีวิตจริงมันเป็นยังไงเนี่ยก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือเวลาที่ได้ใช้เนี่ยมันมีประโยชน์เลย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันสะดวกสบายขึ้นมากๆ แต่ว่าจำนวนครั้งที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลามีคนโทรเข้ามาใช่ไหมเราสามารถ double tap เพื่อรับสายได้เลย แต่ถามว่าสมมติบอมเดินเล่นอยู่ในห้างแล้วมีคนโทรเข้ามาเนี่ยบอมจะ double tap ด้วยมือซ้ายไหมผมก็รู้สึกว่าบอมยังถนัดด้วยการเอานิ้วมือขวาเนี่ยมาแตะเพื่อรับสายอยู่ดีนะครับผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าแล้วมันก็ชินกว่าแต่สถานการณ์ที่ได้ใช้แล้วบอมว้าวกับตัวเองเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการโทรเหมือนกันนี่แหละ แต่บอมกำลังแทะไก่ KFC อยู่นะครับมือมันทั้งสองมือ พอมีคนโทรเข้ามาก็คือบอมรับสายได้เลยด้วยการ double tap ถ้าสมมติไม่มีฟีเจอร์นี้เนี่ยบอมก็อาจจะต้องไปหากระดาษมาเช็ดมือให้มันแบบหายมันก่อน แล้วก็เอามากดปุ่ม หรือว่าไปหาโทรศัพท์หยิบขึ้นมา มันก็อาจจะ miss call นั้นไปได้นะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมใช้แล้ว happy ไหมก็ใช่ครับ แต่ว่าถามว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่แบบไม่มีไม่ได้ไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้น นี่ก็คือของชิ้นแรกบนมือของบอมก็คือจะเป็น Apple Watch Ultra 2 นะครับ ไปต่อกันที่ Ultrahuman Ring Air ครับ การใช้งาน track ของมันเนี่ย มันจะเน้นไปที่ Data เรื่อง Wellness มากกว่า Fitness นะครับ จะเป็นพวกเรื่องการนอน เรื่อง Recovery เรื่องการเต้นของหัวใจ โดยเฉพาะเรื่องการนอนเนี่ยบอมพยายามมาหลายครั้งมากๆนะครับที่จะ track ด้วย Apple Watch แต่บอมรู้สึกว่าเวลานอนบอมมี Apple Watch อยู่ด้วย แล้วบอมนอนไม่สบายเท่าไหร่ตอนเวลานอนมันก็จะมีนอนท่านี้นอนแบบทับไปทับมาใช่ไหมครับบอมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มันแบบแทงแทงตัวแทงแทงหน้านะไอ้เจ้า Ultrahuman Ring Air ในรูปแบบของแหวนเนี่ยมันก็มาแก้pain point ตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามัน invasive ขนาดนั้นอะเวลาใส่แหวนนอน ในรูปแบบของแหวนเนี่ยบอมรู้สึกว่าบอมใส่มันได้นานกว่า Apple Watch เยอะอะมันติดตัวบอมไว้ได้เกือบตลอดเวลาเลยอะเพราะบอมไม่ได้รู้สึกว่าบอมกำลังใส่อะไรอยู่ขนาดนั้นนะและด้วยความที่มันกันน้ำด้วยก็คือใส่ล้างมือใส่ล้างหน้าใส่อาบน้ำได้เลยนะ คือนอกจาก Sleep Data ที่เราสามารถดูได้ตั้งแต่หัวใจการเต้นระหว่างตอนนอน Sleep Stage ต่างๆ ว่าแต่ละช่วงของเราเนี่ยนอนเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงมาตรวัดอื่นๆ ที่เรามาพัฒนาได้ทำให้การนอนของเราดีขึ้นได้ มันยังมี Data นี้ที่คำนวณในแอปออกมาเป็นตัวเลขได้ด้วย ก็คือเรื่อง Recovery ครับ มันจะรวมข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วตอนเช้าเนี่ยมันจะให้คะแนนเราครับ ว่าวันนี้เนี่ยเรา recover ไปดีแค่ไหน แล้วก็พร้อมสำหรับ activity ที่ต้องใช้ร่างกายมากแค่ไหน คือสำหรับบอมมันก็ไม่ได้ให้ตัวเลขมา dictate ว่า performance ของบอมมันจะเป็นยังไงในวันนั้นนะ แต่บอมว่ามันช่วยบอกอะไรบางอย่างกับเราได้ อย่างเช่นวันที่ recovery มันดีเนี่ยมันก็คือจะ push ให้หนักขึ้นนะครับ กับการออกกำลังกายของบอม ส่วนวันที่อาจจะนอนไม่ดีหรือมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ recovery เราไม่ดีเนี่ยมันก็คือจะรู้สึกว่าไอ้5%สุดท้ายที่ผมจะ push เนี่ยบอมก็คือจะเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะลดโอกาสที่เราสามารถบาดเจ็บได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ในแอปมันบอกเราด้วยเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่เราควรจะใช้คาเฟอีนนะครับ ช่วงเวลาเนี่ยมันก็คือจะวัดจากเวลาที่เราตื่นนอนกับเวลาที่เรานอนนะครับ window ที่เราควรกินกาแฟเนี่ยมันก็ไม่ควรเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปนะ ถ้าเรากินเร็วเกินไปเนี่ยร่างกายเราก็ยังไม่ได้เคลียร์สารที่หลั่งตอนนอนไปให้หมดนะครับ หรือถ้ากินช้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คาเฟอีนมันยังทำงานจนถึงเวลาที่เราต้องการจะนอน มันก็จะทำให้เรานอนไม่หลับแล้วก็หลับได้ช้าลงนะ และด้วยความที่บอมเป็นเบาหวาน type 1เนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตาลของบอมก็สามารถ pair กับในแอปนี้ได้ด้วยนะ ใช้ตัว iPhone สแกนผ่านแอปนี้แล้วในตัวแอปเนี่ยมันก็จะคำนวณค่าอื่นๆมาให้เราด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวเรื่อง metabolism นะครับไอ้เจ้า Ring Air เนี่ยทาง Ultrahuman ก็ส่งมาให้บอมลองใช้นะครับ ตอนที่สั่งเนี่ยเขาก็คือจะส่งเป็น sizing kit มาให้ก่อนเลยนะ ให้เรามาลองไซส์ก่อนแล้วพอได้ไซส์ที่ฟิตกับนิ้วของเราพอดี นิ้วที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นนิ้วชี้นะครับ แล้วก็กดออเดอร์ในไซส์นั้น แล้วก็เลือกสีที่เราชอบได้เลยนะ มันก็ถือเป็น wearable ที่เจ๋งมากๆสำหรับบอมอะเพราะว่าไซส์มันเล็กมากๆ ก็คืออยู่ในแหวนเท่านี้ แล้วมันเป็น wearable ที่เราสามารถใส่ได้ตลอดเวลาจริงๆ อันนี้ชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนชาร์จก็ใช้เป็นที่ชาร์จ wireless นะ พอมีทั้ง Apple Watch แล้วก็ Ring Air เนี่ยมันทำให้บอมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตในด้านของสุขภาพของบอมดีขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มี Data พวกนี้บางอย่างผมก็จะตัดสินใจไปอีกแบบหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องการนอนพอเรา track แล้วเห็นออกมาเป็นตัวเลข มันก็มาเตือนใจบอมนิดนึงอะว่าคุณภาพการนอนของเรามันควรจะดีกว่านี้ เพื่อสุขภาพที่ดีกว่านี้ ถ้าไม่ได้เห็นออกมาเป็น evidence แบบตามตาว่าเออตอนนี้เรากำลังนอนแย่อยู่นะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการเปลี่ยนแปลง routine ขนาดนั้น นี่ก็คือ health tracker ทั้ง 2 อัน แล้วก็การใช้งานของมันว่าบอมใช้มันยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ